สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ เช้านี้หิวข้าวก็เลยจัดเมนูอาหารขึ้นมาหนึ่งเมนู สำคัญสุดคืออะไรครับ ผมจำเป็นต้องซื้อเมนูนี้มากินเพราะอยากกินยังไม่พอ ยังมีคนพุทธในช่อง YouTube ปากเสีย สั่งผมมาว่า ถ้าผมไม่ใช่มุสลิมปลอมตัวมาเพื่อมา พูดเรื่องอิสลามเรื่องพุทธนะครับ บอกว่าให้ช่วยรับประทานหมูให้ดูหน่อย สามชั้นครับท่านผู้ชม ของแท้แน่นอนของจริงไม่ได้ของปลอม อร่อย กะเพราหมูสามชั้น กับไข่ดาวไข่เจียว ราคา50 บาท อันนี้ได้หายสงสัยนะครับคนดูที่เข้ามาดูช่องนี้ประจำ ว่าตกลง เจ้าของช่องเป็นพุทธจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้กำลังกินข้าว ผัดกะเพราหมูสามชั้นอยู่ ต้องกราบขออภัยพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ผ่านมาเจอคลิปนะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าตอนนี้ ทั้งนายประพันธ์ และทีมงาน ออกมาโวยวายเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าไปขอตรวจสอบวัดตรวจสอบพระ มันเรื่องอะไรเหรอครับทำไมต้องเข้าไปโวยวายเรื่องนี้ มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงหรือเปล่าครับพี่น้องชาวพุทธที่ยังสนับสนุนนายประพันธ์ เพราะตอนนี้ ผมเห็นว่าพวกคุณเนี่ยกำลังหลงทางกันอยู่นะครับ เพราะตำรวจเขาไม่เล่นงานพวกคุณแต่พวกคุณไปเล่นงานตำรวจ ไปจี้ตำรวจถามตำรวจ แล้วคุณกล่าวหาว่า มีคนเขียนกฎหมายเพื่อทำลายศาสนาผิดนะครับ ถ้าคุณเขียนกฎหมายทำลายศาสนาได้ ทำไมทำลายศาสนาเดียวอ่ะ ทำไมไม่ทำลายทุกศาสนาไปในโลกใบนี้ แล้ววันก่อนที่ผมฝากไปถึงคนที่เป็นเอทิสน่ะ ออกจากศาสนาแล้วไม่ควรจะวิจารณ์นะครับว่าถูกหรือผิด เพราะเรื่องศาสนาไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ของใครของมัน ผมอยากจะบอกอีกอย่างด้วยครับว่า ตอนนี้ มีก็กินไม่มีก็ยอมอดกันไปนะ หิวใช่ไหมล่ะ อยากกินข้าวใช่ไหมตอนเช้าเนี่ยหรือตอนสายเนี่ย หากินกันเลยครับ เต็มคำสามชั้นเลยดีกว่า คนนับถือศาสนาพุทธครับ การที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองออกมาทำเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ ดียังไงครับ ถ้าคุณมองให้ดีๆนะตอนนี้ ศาสนาอื่นเนี่ย เขาก็พยายาม แก้ไขปัญหาของเขาอยู่ แล้วศาสนาพุทธของเราล่ะครับ จะปล่อยให้พระสงฆ์แก้กันเองคงจะยาก เพราะพระผู้ใหญ่สมัยนี้เขาไม่ได้มาด้วยความสุจริต เขามาด้วยความทุจริต บางคนได้ตำแหน่งมาเพราะ ยัดถุงขนมใต้โต๊ะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ ผมก็พูดไปก่อน ถ้าเรื่องไม่จริงจะฟ้องผมก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเรื่องจริงก็ต้องยอมรับกันให้ได้นะครับ แล้วผมอยากจะให้คนพุทธเลิกอิจฉาคนมุสลิมสักทีนะครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่คนมุสลิมเขาเป็นแล้วน่าสงสารคือเนี่ย ในขณะที่คนพุทธ จะเดินทางไปร้านอาหารร้านไหนก็ไม่ต้องสนใจว่าจะมีเครื่องหมายอะไรกำกับหรือเปล่านอกจากอย.กินได้เลยครับตามสบาย จะกินเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแพะเนื้ออะไรกินไปเถอะครับตามสบาย ในขณะที่คนมุสลิมเนี่ยหาของกินยากขึ้นทุกวัน บางคนเขาต้องดัดแปลงเมนูที่ คนพุทธกินอยู่ให้กลายเป็นเมนูที่คนมุสลิมทานได้อย่างเช่นข้าวขาวัวที่ผมเคยกินลงในช่องอ่ะอร่อยดีอ่ะ ว่างๆผมจะไปซื้อมากินอีกสัก 2-3 กล่อง ชอบ เนี่ย มันเป็นการดัดแปลงที่มีประโยชน์ คนทานวัวได้ก็คือจัดไปครับทานไม่ได้ก็ไม่ต้องกินแค่นั้นเอง ต้องกราบขออภัยนะครับถ้าเห็นไม่ชัดสักนิดนึงเพราะว่า มันอยู่ในถาดตอนนี้มันคือ หมูสามชั้นผัดกะเพรา เมนูที่หาตามร้านอาหารตามสั่งค่อนข้างยาก มีก็น้อยมากที่เขาจะทำขาย เพราะส่วนมากหมูสามชั้นเขาจะไปทำเป็นหมูกรอบไปหมด คลิปนี้ผมก็อยากจะบอกอีกอย่างนึงด้วยนะ ว่าอันเนี้ยซื้อมา หิวอยากกินก็เลยซื้อ ทำไมต้องซื้อกิน ถ้าบางคนรู้ว่าผมอาศัยอยู่ที่ไหน ผมบอกตรงๆเลย ของที่เขามีอยู่ประจำอ่ะมันก็กินได้ แต่ถ้าในบางครั้งบางทีอ่ะเรานึกถึงของที่เราอยากกินแล้วเรามีตังค์อ่ะ ไปซื้อกิน บ้างก็ดีนะครับ มีประโยชน์ด้วยเพราะอะไร ถ้าวันข้างหน้าเรากินอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยอยากให้ตายก็ไม่ได้กินครับ เอา อร่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมปิดท้ายให้ด้วยหมูสามชั้นแล้วกันเดี๋ยวคนพุทธจะหาว่าผมเป็นพุทธปลอม นะเพราะคุณมาบอกผมว่าผมเป็นพุทธปลอมช่วยกินหมูโชว์หน่อย อันนี้โชว์แล้วนะครับ เดี๋ยวห่อที่เหลือนี่ผมจะไปนั่งกินต่อให้เสร็จนะครับ อ่ะ ท้ายคลิปวิดีโอครับ ผมคงไม่นั่งกินโชว์แล้วนะครับกินแค่พอประมาณแล้วกัน ผมอยากจะฝากไปถึงคนพุทธที่ตอนนี้ไม่ค่อยพอใจเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาออกมาทำเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับ ก็ต้องให้ความเห็นใจเขาด้วยเพราะว่าเขาทำไปเนี่ยเพราะว่าปัญหา มันเกิดจากอะไรครับจากเราไม่สังคายนากันตั้งแต่ต้น เราไม่ยอมแก้ปัญหากันเองทีนี้ถ้าปล่อยให้พระสงฆ์ดูแลกันเองคงจะยากขึ้นทุกวัน เพราะพระผู้ใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้เอาหลักธรรมเข้ามานำหน้า แต่เขามีกิเลสเข้ามานำหน้าพอเราจะไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็แก้ไม่ได้ และเหมือนไอ้บางทีที่บอกว่าอะไรนะพระบางรูปทนไม่ได้เลยต้องสึก ตกลงที่ท่านสึกเนี่ยสึกไปเพื่ออะไรครับ และบวชเพื่ออะไร ถ้าท่านไม่คิดจะละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้สึกครับพระที่ผ่านมาเจอคลิป แต่ถ้าท่านคิดจะละทางโลกไปสู่ทางธรรมไม่ต้องสึกหรอกครับ ท่านไม่ได้กระทำความผิดอะไรไม่ต้องกลัว สังคมก็พร้อมตรวจสอบครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกินข้าวต่อนะ ท้ายวิดีโอเหมือนเดิมครับชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีธนาคาร ทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ เลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น นะครับ ไม่โอนไม่ว่ากันดูเฉยๆ ถ้าจะช่วยเหลือการเงินของช่องนี้ก็บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น นะครับไม่ต้องถามว่ามีบัญชีอื่นอีกไหม มีเล่มเดียวบัญชีเดียวครับ คุณจะโอนมาก็ได้ไม่โอนก็ได้เป็นประโยชน์อีก แล้วตอนนี้ผมขออนุญาต ทิ้งท้ายตรงนี้ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่า จักรยานที่เพื่อนๆซื้อให้ตังมาซื้อในปีที่แล้ว 2567 ผมกำลังใช้งานมันอยู่ และมันก็ใกล้จะถึงเวลาที่ผมจะต้องส่งต่อให้คนอื่นครับ เพราะผมกำลังรวบรวมเงินในบัญชีของตัวเองจากทุกส่วนแหละ รวมทั้งในช่อง YouTube ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ100 ดอลลาร์แล้ว กำลังเก็บเงินรวบรวมอยู่จะไปซื้อจักรยานคันใหม่นะครับ เพื่อเอามาใช้งาน ไปธุระปะปำอะไรแล้วแต่ แล้วก็ไปซื้อข้าวซื้อของ แล้วก็เดินทางในระยะทางที่ไกลขึ้น เพราะคันเก่าเนี่ยมันไม่มีเกียร์นะครับ แต่คันใหม่มันมีเกียร์แล้วก็ใหญ่ขึ้น ผมเองก็ไม่ได้หวังว่าเพื่อนๆจะต้องโอนมาตรงนี้นะครับ แต่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมกำลังเตรียมเงินไว้อยู่ แล้วก็ในช่อง YouTube ตอนนี้มี 97 ดอลลาร์ 39 เซนต์ ไม่ไกลก็จะครบ100มันก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ผมแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมมาบอกตรงนี้คืออะไร จะมาขอบคุณเพื่อนๆด้วยว่าที่ผ่านมาผมได้กำลังใจจากเพื่อนๆมาเยอะทั้งคนไทยพุทธและมุสลิมที่คิดได้นะครับ คิดไม่ได้แล้วไป คนที่ช่วยเหลือการเงินมาตลอดเวลาผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ช่องนี้ไปต่อแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จักรยานคันเก่าที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมอาจจะทำคลิปวิดีโอให้ท่านได้ดูว่าจะส่งมอบให้เขานะครับ เพื่อเขาจะได้เอาไปใช้งานต่อ และผมก็จะได้ปั่นจักรยานคันใหม่ในอนาคต โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันผมมาชี้แจงให้ทราบ ใครมีอะไรยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกกันได้นะครับ ยาวมาพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ